และนี่คือสวนผักปากช่องที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดโคราช หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสวนผักที่ปลอดสารพิษออร์แกนิกที่ใหญ่ที่สุด แล้ววันนี้พวกเราทีมงาน NZ Chat จะพาไปชมบริเวณรอบๆสวนผักกันนะคะ สวนผักปากช่องฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาดำเนินการผลิตพืชผลทางการเกษตรมากมายมานับกว่า 10 ปี บนพื้นที่นับ 1,000 ไร่ อาทิเช่น กุยช่าย ขึ้นช่าย ผักกาดกวางตุ้งไต้หวัน หน่อไม้ฝรั่ง ผักชี หรือว่าผักสลัด รวมถึงเห็ดเมืองหนาวต่างๆ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกับงานด้านการเกษตรในกระบวนการผลิต และบรรจุส่งออกจนสามารถกลายเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่ที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมส่งเสริมการเกษตร ปัจจุบันนะคะยังเปิดให้หน่วยงานบริษัทเอกชน เยาวชน และบุคคลทั่วไป ได้เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานภายในฟาร์มอีกด้วยค่ะ และด้วยฟาร์มเกษตรท่ามกลางหุบเขาโอบล้อม ทุ่งดอกไม้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ได้มาถ่ายรูปตลอดทั้งปี มีพื้นที่สวนตกแต่งภายในสำหรับจัดทำกิจกรรม พร้อมทั้งยังมีผลผลิตทางการเกษตรจำหน่ายแบบสดๆ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด รวมถึงเครือข่ายด้านการเกษตร สวนผลไม้ใกล้เคียง ที่ได้รับส่งเสริมจากภาครัฐให้กลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกหลายแห่ง และในอนาคตยังมีจุดหมายที่จะจัดทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว และศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบสร้างสรรค์ เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ สาธิตการผลิตและเยาวชนเกษตรกรแบบครบวงจรเลยค่ะ และในวันนี้นะคะพี่เสกยังใจดีนะคะ ได้จัดเตรียมอาหารนะคะ ที่น่ารับประทานให้กับพวกเราด้วยค่ะ
เดี๋ยวท่านลองชิมดูแล้วท่านจะรู้ว่าของเราที่นี่เนี่ยสวนผักปากช่องเราเน้นเรื่องอาหารสุขภาพ แล้วก็สมุนไพรเราจัดเต็มแทบทุกตัวนะครับ ครับผม
ไข่ตาเยิ้มนะคะ เมนูแรกกันไปเลยค่ะ แล้วก็เมี่ยงหมูนะคะ ไข่เจียวผำและแกงหอยใบชะพู มีไก่ฉีกจัมโบ้ และก็ลอช่องหอมชื่นใจนะคะ ปิดท้ายด้วยน้ำดอกอัญชันจากสวนผักปากช่องฟาร์มนั่นเองค่ะ และอีกไม่นานนี้นะคะ ทุกคนจะได้พบกับโครงการเพียงพอดี ที่จะใช้ชีวิตแบบ slow life และยังได้เก็บไข่ไก่อารมณ์ดี โครงการที่ทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตท่ามกลางหุบเขา และบรรยากาศกลางท้องทุ่งนาที่บรรยากาศแบบไร้มลภาวะ100%โครงการเกษตรอินทรีย์ที่มีความสมบูรณ์แบบที่ในชีวิตนี้เราต้องได้สัมผัสสักครั้งค่ะ และเราก็ได้ทิ้งช่องทางไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวที่สวนผักปากช่อง อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่สวนผักปากช่องกันเยอะๆนะคะ